สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการตัดสติกเกอร์แบบง่ายๆนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีแบบฟอนต์ที่เราต้องการปริ้นใส่กระดาษมา หรือใคร จะตัดสติกเกอร์เป็นตัวอักษรอะไรก็ได้ก็ปริ้นออกมา ก็เตรียมปริ้นออกมาแล้ว แล้วก็มีกาวลาเท็กซ์ คัตเตอร์ กระดาษกาว ไม้บรรทัดฟุตเหล็กจะดีกว่า แล้วก็กรรไกรสำคัญก็คือสติกเกอร์ เห็นสีฟ้าๆนี่สีฟ้าสติกเกอร์ ที่เราต้องการ มาเริ่มต้นกันเลย คัตเตอร์ นี่คัตเตอร์ก็คมๆหน่อย อันนี้มันโยกให้ตัวได้ ดังนั้นเราต้องเอาเทปกาวพัน การให้ตัวของมันเฉยๆ เพราะว่าเวลาตัดเราใช้แค่ปลาย ไม่ให้มันให้ตัว โอเคละ แผ่นรองตัด แผ่นไม้กระดานก็ได้ แผ่นยางก็ดี แต่ว่าจินมีแผ่นยิบซ้ำ จินก็แล้วยิบซ้ำมาซะ เนี่ย คิดเบาๆ นี่ก็สะดวกรวดเร็ว นะ จินต่อกระดาษก่อนนะ ทากาว ทาบางๆก็พอ เสร็จแล้ว รีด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  เอาทิ้งไว้สักพักให้มันแห้งหน่อย ตัดสติกเกอร์กัน ฟอนต์จินจะเป็นแบบวงกลมหน่อย เราก็ยึดว่าเราจะเอาริมนอกริมในก็แล้วแต่เรา ก็เดี๋ยวกรีดลงไปให้มีความรู้สึกว่ามัน ทะลุขาด เดี๋ยวเราก็รู้ว่ามันขาดไม่ขาด สมัยก่อนตัดสติกเกอร์ให้เพื่อนเอาไปติดรถ จะเป็นคำกรมั่ง เป็นเพลงมั่ง ฟอนต์สวยๆ ลายแปลกๆ เอาไปให้เพื่อนแต่งรถ อยากรู้ว่ามันขาดไหม นี่ไง ตัดทะลุเลยไหม ก็ได้ แล้วแต่คน รู้ว่ามันขาดไหม ก็แกะดูสติกเกอร์ นี่ไง พอเราตัดไปเรื่อยๆ เราจะรู้น้ำหนักมือของเรา ว่าขนาดไหนสติกเกอร์มันจะ ขาดหรือทะลุ เดี๋ยวจินขอตัดไปก่อน ตัดให้ดูหนึ่งตัวก่อน ลองดู นี่ไง ถ้าเราติดกาวไม่เยอะ มันก็ออกง่ายแบบนี้ นี่ให้ดูเฉยๆ อันที่จินตัดไป ดูนะ ถ้าเราติดกาวทั้งหมด มันก็เปลืองเปล่า แล้วก็ทำความสะอาดยาก แล้วก็ติดแค่นี้ มุด เราจะลอก ก่อน กรีด ก็เห็นรอยอยู่แล้ว อันนี้จินทำให้ดูเฉยๆว่า เวลาเราลอกออกไป นี่ไง เป็นละ เห็นไหม ง่ายๆ เดี๋ยวขอเวลาทำตัวนี้ก่อน ให้เสร็จก่อน พื้นสติกเกอร์จินต้องเป็นสีแดง นี่ต้องมาติดตัวนี้ แล้วก็เนี้ยมันไม่พอ ให้ดูด้านข้าง พื้นสติกเกอร์เราไม่พอครับ เราก็คงมีการต่อเหมือนเดิม วัดไปแล้วว่าจะเอาเผื่อสัก11 เซน 11 เซนเนาะ ดังนั้นเราก็มาตัดสติกเกอร์สีแดง 11 เซนก่อน ได้แล้ว ถ้าติดอย่างนี้เป็นพืชเกินไป เดี๋ยวเราจะเว้นเป็น 099 แล้วก็ขีด ที่ลอกสติกเกอร์ แล้วก็เอาเทปกาวติดลงไป ให้มันทับขอบตัวของตัวเลข อย่างทับตรงนี้ ด้านขอบบน หรือว่าเลข5นี่ก็ทับ เพราะไม่งั้นเวลาติดมันจะยาก เราลอกก็คือลอกปกติ เห็นไหม ลอกออกมา เมื่อสักครู่จินติดไปแล้วจินลืม record กล้อง นี่ ที่จินต้องแยกออกเพราะว่าจินจะใส่ตัวขีดตัวนี้ด้วย มันดูแล้วมันดูเป็นพืชๆยังไงไม่รู้ ก็เลยใส่ขีดไว้หน่อยนึง เล็งแล้วระยะไฟได้แล้ว อะไรได้แล้ว ก็ติดไปเลย ลงทีละตัวเลข กดลงทีละตัวเลข เสร็จแล้ว นี่ไล่อากาศ ค่อยลอกออกมา เรียบร้อยแล้ว นี่จริงก็จะติดยาวไปเลยตัวนี้ เราก็ต้องปิดทับ ให้มันควบคุมถึงตรงนี้ แล้วก็ด้านล่าง จะติดเฉียงติดยังไงก็ได้ ให้มันพอกัน เลขหนึ่งก็ไปด้วย เลขหนึ่งก็ต้องทับด้านนี้ เลขห้าก็พอทับหน่อยหนึ่ง โอเค ประหยัดกระดาษกาวด้วย ใครอยากลอกทีละตัวก็ได้ หรือจะลอกเป็นแผ่นแบบนี้แบบจินก็ได้ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ทีละตัวก็แค่มัน ต้องมาเล็งดูว่ามันได้ระยะดีไหม ก็เสียเวลาในการเล็งหน่อย แต่ถ้าติดแบบนี้มันก็ได้ ช่องไฟที่ดีกว่า ได้แล้วลงไปทีละตัว ลงไปทีละตัวเลข โอเค ก็รีด ไม่ให้อากาศ ให้ฟองอากาศมันหายไป โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วการติดสติ๊กเกอร์ ตัดสติ๊กเกอร์ อันนี้คือป้ายให้เช่าอาคารพาณิชย์ ซึ่งจินเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่ ก็เลยทำการแก้ไขป้ายเก่า